เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับพลังวิเศษ เขาสามารถที่จะมองทะลุได้ เปลี่ยนตัวเลขบนวัตถุได้ โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีพลังวิเศษที่มันสุดยอดขนาดนี้ มันสามารถที่จะนำไปทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้เลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือชั่วร้ายก็ตาม แต่พอดีว่าพระเอกในเรื่องนี้เป็นคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยไปวันๆซื่อบื้อด้วย แต่แล้วลุงของเขาเนี่ยดันมารู้ว่าพระเอกมีพลังวิเศษ ลุงก็ได้พาเข้าสู่วงการพนันและผลักดันพระเอกจนถึงขั้นได้ไปแข่งพนันระดับโลก มันก็ฟังดูดี แต่มันติดตรงที่มีชีวิตเป็นเดิมพันนี่สิ เรื่องราวจะเป็นเยี่ยงไร ไปดูกันเลย คนตัดเซียน เริ่มต้นเรื่องกันที่ฮ่องกง ณ สนามบิน ชายคนหนึ่งกำลังใช้ตู้กดน้ำ เขามีชื่อว่าอาซิง เป็นพระเอกของเรื่อง อาซิงเป็นคนซื่อๆ ไม่ค่อยรู้ตาสีตาสา แม้กระทั่งเครื่องกดน้ำเขาก็ใช้ไม่เป็น พี่รปภที่อยู่ในบริเวณนั้น เขาเห็นว่าอาซิงนั้นซื่อบื้อซะเหลือเกิน เขาจึงได้เข้ามากลั่นแกล้งอาซิง โดยการบอกว่าถ้าอยากได้น้ำในตู้ก็จงขอร้องเครื่องมันซะ ด้วยความซื่ออาซิงหลับตาลง เขาใช้สองมือโอบไปที่ข้างตู้ ขอความกรุณาด้วยนะครับคุณเครื่อง เมื่อเขาลืมตา มันดันมีน้ำออกมาจริงๆ พระเอกของเราเนี่ยเหมือนจะมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ตัดมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มีชาวแก๊งลุงป้ากำลังนั่งเล่นไพ่นกกระจอกกันอยู่อย่างเมามัน ชายคนนี้มีชื่อว่าอาตะ เขาเป็นลุงแท้ๆของอาซิง อันที่จริงวันนี้ลุงตะต้องไปรับอาซิงที่สนามบิน แต่เขาดันเล่นไพ่เพลินจนลืมไปเลยอาซิงในเมื่อรอนานแค่ไหนลุงตะก็ไม่มารับสักที เขาจึงตัดสินใจเป็นฝ่ายเดินทางไปหา เมื่ออาซิงมาถึงอพาร์ตเมนต์ที่ลุงตะอาศัยอยู่ แต่เขาดันไม่รู้ว่าลุงตะอยู่ที่ห้องไหน อาซิงจึงมายืนที่หน้าอพาร์ตเมนต์ เขาตะโกนเรียกลุงตะ ลุงตะ ซึ่งเสียงของอาซิงมันสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ที่พักอาศัยอยู่ พวกเขาจึงได้เขวี้ยงสิ่งของลงมาใส่อาซิงอาซิงเดินมาหน้าประตูทางเข้า มีชายคนหนึ่งกำลังคุยกับอินเตอร์โฟนอยู่ ชายคนนี้พูดพึมพำกับคู่รักว่า I love you แล้วประตูมันก็ดันเปิดออก ซึ่งอันที่จริงเนี่ยคนด้านในเนี่ยเขาเป็นคนเปิดให้ แต่อาซิงเนี่ยดันคิดว่าประตูมันมีชีวิตจึงได้ลองทำตาม เขาพูดว่าผมรักคุณ ผมรักคุณ ซ้ำไปซ้ำมา และในระหว่างนั้นมีอาม่าคนหนึ่งกำลังจะเข้าอพาร์ตเมนต์ เธอรู้สึกกลัวในความวิตถารของอาซิงจึงรีบร้อนเปิดประตูเข้าไปข้างในและไม่ได้ปิด ซึ่งนั่นก็ทำให้อาซิงได้เข้ามาข้างในอพาร์ตเมนต์ แต่ทว่าสุดท้ายอาซิงก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอาตะอยู่ที่ชั้นหรือว่าห้องไหน อาซิงใช้วิธีเดิม คือตะโกนเรียกหาอาตะ แต่สุดท้ายก็โดนผู้พักอาศัยเขวี้ยงสิ่งของใส่อีกเช่นเดิม อาซิงจึงหนีออกมาข้างนอกตึกอีกครั้ง เขานั่งคิดแล้วคิดอีกจะทำยังไงดีถึงจะได้เจอกับลุงตะ อาซิงเหลือบไปเห็นพาดหัวข่าวบนหนังสือพิมพ์ คนร้ายบ้ากามอาซิงปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันที เขาเดินไปหาตำรวจสาว และได้อ้างว่าผมมีรูปคนร้ายบ้ากาม อาซิงหยิบรูปลุงตะให้ตำรวจสาวดู ตำรวจบุกเข้าไปในห้องลุงตะและได้เข้าจับกุมตัวทันทีสุดท้ายเรื่องที่ลุงตะเป็นคนร้ายบ้ากามก็ได้มีการอธิบายและคลี่คลายกันไปในที่สุดอาซิงก็ได้เจอกับลุงตะสักทีลุงตะได้ดุด่าอาซิงถึงการที่กล่าวหาว่าเขาเป็นคนร้ายบ้ากามและในระหว่างที่ลุงตะกำลังพูดอยู่ลุงตะหยิบบุหรี่ขึ้นมาคาบเอาไว้แต่เขาดันหาไฟแช็กไม่เจอแล้วจู่ๆอาซิงได้บอกว่าไฟแช็กอยู่ในกล่องซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เขาบอกจริงๆแต่อาตะก็ไม่ได้เอะใจสงสัยว่าทำไมอาซิงถึงได้รู้ว่าไฟแช็กอยู่ในกล่องใบนี้อีกทั้งยังตั้งหน้าตั้งตาดุด่าอาซิงต่อไปอาซิงมองไปที่ประตูแล้วตะโกนออกมาว่ามีเด็กกำลังจะหกล้มไอ้หนูระวังแล้วมันก็เป็นไปตามที่อาซิงได้กล่าวเอาไว้ตอนนี้ลุงตะรู้แล้วว่าอาซิงต้องมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆจึงได้ถามอาซิงไปตรงๆว่าแกมองทะลุได้เหรอซึ่งอาซิงก็ไม่ได้จะปิดเป็นความลับอะไรเขาก็ยอมรับว่าใช่ลุงตะถามต่อฉันใส่กางเกงในสีอะไรอาซิงก็ตอบถูกว่าไม่ได้ใส่ลุงตะด้วยความที่เป็นผีพนันเขาจึงอยากทดสอบพลังของอาซิงในแบบของเขาลุงตะหยิบไพ่นกกระจอกขึ้นมาหนึ่งชุดแล้วให้อาซิงทายปรากฏว่าอาซิงทายถูกหมดแบบเป๊ะๆเลยคราวนี้ลุงตะมั่นใจแล้วว่าอาซิงมีพลังวิเศษที่สามารถมองทะลุได้ชัวร์ป้าบต่อมาลุงตะพาอาซิงเข้าไปในตัวเมืองเขาบอกกับอาซิงว่าถ้าอยากจะรวยมีชีวิตที่ดีแกจะต้องใช้พลังวิเศษเล่นการพนันแต่อาซิงไม่มีความรู้เรื่องการเล่นพนันเลยเต็มที่ก็เล่นได้แค่ป๊อกเด้งแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาอย่าลืมว่าลุงตะเป็นผีพนันตัวยงเขาจึงเป็นโค้ชฝึกสอนอาซิงเมื่ออาซิงเรียนรู้จนเข้าใจกติกาแล้วก็ถึงช่วงเวลาลงสนามจริงอาซิงและลุงตะไปที่บ่อนแห่งหนึ่งพวกเขาเลือกเล่นไฮโลด้วยพลังวิเศษของอาซิงที่มองทะลุได้ทำให้เขาชนะผ่านมาได้ทุกตาแม้กระทั่งผู้เล่นคนอื่นก็ลงเดิมพันตามอาซิงเช่นกันหลังจากกอบโกยเงินมาประมาณหนึ่งแล้วอาซิงและลุงตะก็ได้ออกมาข้างนอกบ่อนเตรียมที่จะกลับบ้านแต่ทางบ่อนไม่พอใจจึงได้ส่งคนออกมาลุมตืบลุงตาบอกกับอาซิงว่าเรื่องแบบนี้มันธรรมดาลุงเจอมาบ่อยแล้วเขาจะเป็นคนปกป้องหลานชายเองแต่สุดท้ายก็โดนอัดเละไม่เป็นท่าแต่เป็นอาซิงนี่แหละที่จัดการกับพวกอันธพาลและช่วยลุงตาเอาไว้ได้อาซิงนอกจากจะมีพลังมองทะลุแล้วเขายังมีทักษะด้านการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาอีกด้วยแต่พวกอันธพาลมีมากเกินไปลุงกับหลานจึงตัดสินใจหนีอาซิงวิ่งหนีจากซอยจนมาถึงถนนใหญ่มีรถสปอร์ตสีแดงเปิดประทุนได้ผ่านมาพอดีอาซิงจึงตัดสินใจกระโดดขึ้นรถเมื่ออาซิงขึ้นมาบนรถแล้วนอกจากที่คนขับรถจะไม่ตกใจแต่เธอยังเรียกให้อาซิงมานั่งข้างๆอีกด้วยแถมเธอก็โคตรสวยเลยถึงแม้ว่าอาซิงจะหนีจากพวกอันธพาลได้แล้วแต่เรื่องวุ่นวายยังไม่จบลงเพราะสาวสวยที่อาซิงติดรถมาด้วยเธอกำลังถูกชาวแก๊งตามล่าอยู่เมื่อทั้งคู่หลบหนีมาได้ระยะหนึ่งรถที่ขับมาดันน้ำมันหมดทำให้หนีต่อไม่ได้อาซิงและสาวสวยจึงต้องประจันหน้ากับชาวแก๊ง สาเหตุที่ชาวแก๊งไล่ล่าสาวสวยนั่นเป็นเพราะว่าสาวคนนี้ไปจัดการกับหัวหน้าของแก๊งมาอาซิงพยายามพูดไกล่เกลี่ยเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแต่นั่นไม่เป็นผลเลยชาวแก๊งหลายสิบคนพร้อมอาวุธจำนวนมากได้เปิดศึกโจมตีสาวสวยไม่รอช้าเธอเข้าประทะเธอเก่งกาจเก่งซะจนอาซิงได้แต่ยืนดูพอมีโอกาสจะเข้าไปช่วยเธอก็ดันมีชายคนหนึ่งแง้นมอไซค์เข้ามาแย่งซีนชายคนนี้มีชื่อว่าบิลลี่เขาเป็นคู่หูของสาวสวยและเขาเข้ามาช่วยเธอทั้งสามคนเข้าต่อสู้กับชาวแก๊งไม่นานนักชาวแก๊งก็ได้ถูกจัดการไปแต่อาซิงของเราไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะโดนพ่อหนุ่มบิลลี่แย่งซีนไปแถมบิลลี่ยังเรียกอาซิงว่าไอ้หนูน้อยก่อนจากกันอาซิงได้ตะโกนถามชื่อของสาวสวยเธอหันกลับมาตอบอาซิงหวีม่งคือชื่อของเธอและเธอคือนางเอกของเราหวีม่งนั่งซ้อนท้ายมอไซค์บิลลี่เธอโบกไม้โบกมือและยิ้มให้อาซิงอาซิงมองไปที่จุงเบยของหวีม่งและได้สังเกตเห็นว่ามีปานสีดำคือไม่รู้ว่าพระเอกมันจะมองทำไมและด้วยแรงลมทำให้ผ้าพันคอของหวีม่งหลุดและปลิวมาหาอาซิงตอนนี้ดูเหมือนอาซิงจะปิ๊งหวีม่งเข้าให้ซะแล้วหวีม่งและบิลลี่เดินทางมาหาเฮียฟงหวีม่งรายงานถึงเรื่องที่ถูกลอบทำร้ายซึ่งเฮียฟงเนี่ยคือบอสของพวกเขาเฮียฟงแกเป็นทั้งเซียนพนันเป็นทั้งผู้มีอิทธิพลและมีลูกน้องมากมายแต่ไม่รู้ว่าเฮียแกไปโดนอะไรมาเวลาที่แกจะพูดจำต้องใช้เครื่องขยายเสียงจ่อไปที่ลำคอและตอนนี้เฮียแกก็กำลังเล่นพนันกับนายทุนไต้หวันอยู่และก็เป็นฝ่ายเฮียฟงที่เอาชนะไปได้ตัดภาพมาที่อพาร์ตเมนต์ของลุงต้าเขาหนีรอดจากพวกแก๊งนักเลงมาได้และกลับมาพบกับอาซิงวันต่อมาลุงต้าพาอาซิงไปสนามม้าเขาต้องการให้อาซิงใช้พลังวิเศษเลือกม้าที่จะเข้าวินอาซิงเลือกม้าเบอร์เจ็ดซึ่งม้าตัวนี้คนในสนามรู้กันดีว่าเป็นม้าที่วิ่งช้าอย่างกับเต่าผู้คนในละแวกนั้นต่างพากันหัวเราะเยาะอาซิงรวมถึงลุงต้าที่ด่าอาซิงด้วยเช่นกันลุงต้าไม่เชื่ออาซิงเขาตัดสินใจแทงม้าเบอร์อื่นผลปรากฏออกมาเป็นอย่างที่อาซิงได้พูดเอาไว้เบอร์เจ็ดเข้าวินเมื่อผลออกมาแบบนี้ลุงต้าให้อาซิงเขียนเบอร์ม้าที่จะเข้าวินในรอบต่อไปเขาไม่ต้องการให้อาซิงใช้เสียงเพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้อาซิงเขียนเบอร์เก้าลงบนกระดาษแต่ลุงต้าดันถือกลับด้านและเข้าใจว่าเป็นเบอร์หกอาซิงเดินมาหาคนรู้จักพวกเขามีชื่อว่านาลูกับเฮียเชินพวกเขาทั้งคู่คือคนที่พักอาศัยอยู่ห้องเดียวกับลุงต้าตอนนี้นาลูกำลังนั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างอยู่เฮียเซินจึงได้พรรณนาให้อาซิงฟังว่านาลูมีลูกสาวที่ป่วยอยู่และต้องการนำเงินมารักษาจึงได้มาแทงม้าแต่สุดท้ายก็เสียจนหมดอาซิงฟังเรื่องราวเขารู้สึกเห็นอกเห็นใจจึงอาสาช่วยเหลืออาซิงใช้พลังวิเศษโดยการเปลี่ยนตัวเลขบนตั๋วจากเบอร์ที่ตกรอบกลายเป็นเบอร์ที่เข้าวินนาลูดีใจมากเธอขอบคุณอาซิงและสัญญาว่าจะไม่เล่นการพนันอีกแล้วอาต้าเห็นว่าอาซิงสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้เขาจึงขอให้อาซิงช่วยเปลี่ยนเลขบนตั๋วให้เขา แต่อาซิงปฏิเสธเขาให้เหตุผลว่าการใช้พลังวิเศษเปลี่ยนตัวเลขแต่ละครั้งจะทำให้สูญเสียพลังงานอย่างมหาศาลอาจจะเป็นเดือนๆเลยกว่าพลังจะกลับมาใช้ได้อีกและดูเหมือนว่าพลังวิเศษของอาซิงจะทำร้ายตัวของเขาไม่ใช่น้อยอาต้าพาอาซิงกลับมาที่อพาร์ตเมนต์และในระหว่างที่อาซิงกำลังพักฟื้นอยู่นาลูได้พาลูกสาวมาเยี่ยมและขอบคุณอาซิงอีกครั้งและสาวอีกคนที่เข้ามาหาอาซิงเธอมีชื่อว่าอาหญิงพอรู้ว่าอาซิงมีพลังวิเศษเธอจึงเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือสิ่งที่เธอต้องการก็คือขอให้อาซิง up size หนมนมของเธอแต่อาซิงบอกว่าเขาทำไม่ได้หรอกเขาทำได้แค่ลดขนาดลงต่อมามีจดหมายส่งมาถึงอาซิงและผู้ส่งก็คือเฮียฟงเนื้อหาในจดหมายคือเฮียฟงต้องการให้อาซิงเข้าไปพบกับเขาณจุดจุดนี้ลุงต้ามองว่าถ้าได้เป็นลูกน้องของเฮียชีวิตจะมีแต่สบายและร่ำรวยและการที่เฮียถึงกับส่งสารมาชวนแสดงว่าเฮียคงจับตาดูความสามารถของอาซิงอยู่อย่างแน่นอนและถ้าหากปฏิเสธคำชวนก็คงจะไม่ดีนะอาจจะโดนจัดการก็เป็นได้แต่อาซิงไม่ต้องการที่จะเป็นเครื่องมือของใครเขาไม่ต้องการเป็นลูกน้องของเฮียฟงแต่อาซิงเป็นคนหัวอ่อนในเมื่อลุงต้าต้องการให้อาซิงทำอาซิงก็เอออทำตามก็ได้ลุงต้าสอนลีลาในการทำไพ่สับไพ่และการวางฟอร์มเป็นเซียนพนันเวลาต่อมาอาซิงได้เข้ามาพบเฮียฟงอาซิงเปิดตัวเข้ามาอย่างเท่เขาเดิน slow motion เฮียฟงถึงกับเอ่ยปากชมอาซิงว่านายเป็นคนมีเอกลักษณ์และนายก็เดินช้ามากอาซิงสวมบทบาทเซียนพนันเขาโชว์ลีลาการทำไพ่หลายกระบวนท่าแต่ก็เละเชียบหายหมดเลยถึงตาเฮียฟงเป็นฝ่ายโชว์เขาโชว์ลีลาต่างๆจนอาซิงตะลึงไปเลยเขาพูดประโยคเท่ๆต่อฉันรู้ดีว่าการโชว์แบบนี้มันก็แค่เด็กๆเล่นเรามาเล่นของจริงกันดีกว่าเฮียฟงให้เงินทุนอาซิงไปจำนวน ห้าแสน เขาเสนอว่าถ้าอาซิงแพ้ก็ไม่ต้องจ่ายและถ้าชนะก็เอาเงินไปได้เลยและในระหว่างที่อาซิงเล่นพนันลุงต้าถูกกักตัวไว้ข้างนอกห้องส่วนกล้องวงจรปิดก็จับตาดูโดยคนสองคนซึ่งก็คือบิลลี่และหวีมงเฮียฟงปล่อยให้อาซิงโชว์ฝีมือเล่นกับนักพนันคนอื่นๆส่วนตัวเฮียนั้นคอยเฝ้าสังเกตว่าอาซิงจะใช้ trick แบบไหนอาซิงเนี่ยเขาเล่นการพนันไม่เป็นและก็ไม่มี trick อะไรเลยแถมพลังวิเศษก็ยังไม่ได้กลับคืนมามันก็เลยทำให้เขานั้นเล่นเสียทุกตาแต่ในสายตาของเฮียฟงแกดันคิดว่าอาซิงน่าจะแอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่หรือจะเป็นแผนอะไรที่ทำให้ตัวเองดูเด๋อๆหรือเปล่าและเงินทุนที่ได้มา ห้าแสน ก็หมดไปอย่างรวดเร็วเฮียฟงสั่งให้หวีม่งนำเงินไปเพิ่มให้กับอาซิงอีก ห้าแสน เมื่ออาซิงได้มาพบกับหวีม่งอีกครั้งเขารู้สึกดีใจมากและอยากจะทำเท่ต่อหน้าสาวที่เขาชอบอยู่ๆพลังวิเศษของเขาก็ได้กลับมาเขาใช้พลังมองทะลุจนเอาชนะไปได้ทุกๆตาแถมตัวเขายังทำท่ากระดีกระดามากเฮียฟงถึงกับตะลึงในการเปลี่ยนไปของอาซิงเป็นอย่างมากแต่เฮียฟงแกเป็นคนฉลาดเพียงแค่ครู่เดียวแกก็เข้าใจได้ทันทีว่าที่อาซิงมีท่าทีเปลี่ยนไป มันเป็นเพราะว่ากำลังแอบชอบหวีม่งอยู่ เมื่อได้เห็นความสามารถของอาซิงเฮียฟงเขาถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากและก็อยากได้อาซิงมาเป็นลูกน้องของเขาจริงๆหลังจากจบเกมพนันเฮียฟงได้พูดคุยกับอาซิงถึงเรื่องที่เขาอยากให้อาซิงมาทำงานให้แต่เฮียฟงก็ยังไม่รีบร้อนหรือบังคับอาซิงภาพตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งฉากนี้ไม่มีการจับไปที่หน้าของตัวละครแต่ถ้ายังจำกันได้ชายคนนี้มีชื่อว่าเท่าแก่จางเท่าแก่จางถือว่าเป็นศัตรูคู่แค้นของเฮียฟงที่แพ้พนันไปในช่วงต้นเรื่องส่วนผู้หญิงที่กำลังคุยกับเขาอยู่ก็คือหวีมงซึ่งอันที่จริงแล้วหวีมงคือสายลับที่ทำงานให้กับเท่าแก่แต่แฝงตัวเข้าไปอยู่กับเฮียฟงวันต่อมาจากการที่เท่าแก่ได้ข้อมูลจากหวีมงถึงเรื่องความสามารถของอาซิงจึงทำให้เขาต้องการที่จะให้อาซิงมาเป็นตัวแทนของเขาในการแข่งขันพนันระดับโลกที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ซึ่งในงานแข่งจะต้องเจอกับเฮียฟงอย่างแน่นอนพูดง่ายๆก็แค่อยากจะเอาชนะเฮียฟงเท่าแก่ไม่ได้ขอให้อาซิงมาทำงานฟรีๆแต่ถ้าอาซิงทำสำเร็จเขาจะยกธุรกิจของเขาให้ไปเลยส่วนหนึ่งแต่ถ้าอาซิงพ่ายแพ้มาก็คือตายอาซิงตกลงรับข้อเสนอและได้เซ็นสัญญาแต่จริงๆเหมือนจะเป็นความคิดของลุงต้าซะมากกว่าอาซิงเขาก็แค่ทำตามที่ลุงต้าสั่งเท่านั้นเองหลังจากที่ทำข้อตกลงกันเสร็จแล้วจู่ๆก็มีคนของเฮียฟงบุกเข้ามากราดยิงคนของเท่าแก่เป็นจำนวนมากสถานการณ์วุ่นวายยิงสวนกันไปมามั่วซั่วไปหมดอาซิงลุงต้าและเท่าแก่ต้องพากันหนีหัวซุกหัวซุนจนในที่สุดลูกน้องของเท่าแก่ก็ถูกจัดการไปจนหมดไม่เหลือเลยในขณะที่พวกอาซิงกำลังจนตรอกสถานการณ์ย่ำแย่จนถึงขีดสุดหวีมงได้ปรากฏตัวออกมาและได้ช่วยเหลือพวกอาซิงเธอจัดการกับคนของเฮียฟงจนหมดไปแต่แล้วบิลลี่ก็ได้ปรากฏตัวออกมาเขาจ่อปืนไปที่หวีมงแต่เขาก็ไม่กล้ายิงถึงจะรู้ว่าหวีมงทรยศแต่เขาก็มีความรู้สึกที่ดีต่อหวีมงอันที่จริงถึงขั้นแอบรักเธอเลยด้วยซ้ำภารกิจของบิลลี่ก็คือมาจัดการกับเท่าแก่แต่สุดท้ายหวีมงก็ขัดขวางเธอยิงไปที่ขาของบิลลี่หวีมงก็ไม่ต้องการที่จะเอาชีวิตบิลลี่เธอเองก็คิดว่าบิลลี่นั้นคือเพื่อนเช่นกันเพียงแต่ตัวเธอก็ต้องปกป้องเท่าแก่ผู้เป็นนายเท่านั้นเองและในที่สุดพวกของอาซิงก็พากันหนีรอดไปจนได้เมื่อสถานการณ์กลับมาปกติอาซิงและลุงต้ากลับมาที่ห้องพักลุงต้ากังวลถึงเรื่องการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นส่วนอาซิงก็หมกมุ่นอยู่ในภวังค์แห่งความรักเขาคิดถึงหวีม่งอย่างสุดใจและแล้วก็มาถึงวันแข่งขันมีผู้เข้าร่วมแข่งขันมากมายจากหลายประเทศการแข่งขันรอบแรกจะเป็นการเล่นตัวต่อตัวใครแพ้ก็กลับบ้านใครชนะก็เข้ารอบไปตัวละครหลักอย่างเฮียฟงและอาซิงก็เอาชนะไปได้อย่างสบายๆในการแข่งขันรอบแรกนี้มีความสำคัญต่ออาซิงเป็นอย่างมากคือตอนก่อนแข่งลุงต้าไปขอร้องเท่าแก่เอาไว้ว่าถ้าอาซิงเอาชนะในรอบแรกได้เขาขอให้หวีม่งได้ไปออกเดทกับอาซิงถ้าไม่อย่างนั้นอาซิงคงเพ้อเจ้อจนเพี้ยนแน่ในที่สุดช่วงเวลาที่อาซิงรอคอยก็มาถึงเขาได้ไปออกเดทกับหวีม่งอาซิงช่างล่าเริงเหลือเกินอาซิงเอาชนะในการแข่งขันรอบที่สองมาได้และเขาก็ยังคงได้ไปเที่ยวกับหวีม่งอย่างต่อเนื่องอาซิงเขามีความสุขจริงๆแต่ไม่รู้ว่าฝั่งของหวีม่งกำลังคิดอะไรอยู่เธอเองก็ชอบอาซิงหรือว่าก็แค่แกล้งทำไปตามหน้าที่เฉยๆกันแน่ แล้วก็เข้าลูปเดิมอาซิงผ่านการแข่งขันในรอบที่สามมาได้เขาและหวีมงก็ยังคงใช้เวลาอยู่ด้วยกันอาซิงเริ่มคิดและรู้สึกไปไกลขึ้นเรื่อยๆเขาซื้อต่างหูไข่มุกเป็นของขวัญให้แก่หวีมงเฮียฟงได้มอบคำสั่งให้บิลลี่ไปจัดการเก็บพวกอาซิงในขณะที่อาซิงและหวีมงกำลังดินเนอร์กันอยู่พวกเขาทั้งคู่ถูกคนของเฮียฟงลอบทำร้ายอาซิงถูกโจมตีขณะที่แยกตัวไปเข้าห้องน้ำส่วนหวีมงถูกบิลลี่คุมตัวเอาไว้มีสาวคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลืออาซิงซึ่งเธอก็คือน้องสาวของลุงต้าลุงต้าก็เข้ามาช่วยเหลืออาซิงเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายหวีมงถูกบิลลี่คุมตัวไปส่วนพวกอาซิงก็หนีรอดมาได้หวีมงถูกกักขังไว้ในโกดังแห่งหนึ่งแววตาของเธอดูช่างเศร้าโศกส่วนอาซิงตอนนี้เข้าขั้นหลอนเขาคิดถึงแต่หวีมงอาซิงล่องลอยไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปต้องแย่แน่ลุงต้าจึงพยายามหาทางช่วยอาซิงเขาให้อาผิงแต่งสวยทำเซ็กซี่เพื่อมาดามใจอาซิงอาซิงไม่ได้สนใจอาผิงเลยแต่ทว่าอาซินดันไปสนใจไฟที่ใต้จุงเบยซึ่งมันดันเหมือนกันกับของหวีม่งเลยด้วยความหลอนของอาซิงรักยังไม่ลืมหูลืมตาอาซิงหลอกตัวเองว่านี่คือหวีม่งอาซิงและอาผิงไปออกเดทกันเรียกว่าอาซิงไปออกเดทกับจุงเบยของอาผิงซะมากกว่าไม่ว่าจะทำอะไรอาผิงจำต้องยกแขนโชว์จุงเบยไว้ตลอดเวลาแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามสุดท้ายจุงเบยของอาผิงก็ทำให้อาซิงสามารถที่จะดึงสติตัวเองกลับมาได้อาซิงกลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเขาเก็บชัยชนะไปได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงอย่างง่ายดายงานแถลงข่าวได้เริ่มขึ้นการแข่งขันพนันของโคตรเซียระดับโลกประกาศศึกคู่ชิงคืออาซิงส่วนอีกฝ่ายคือเฮียฟงกัวซึ่งศึกครั้งนี้มีเงินเดิมพันถึงหนึ่งร้อยล้านเลยทีเดียวเชียวเมื่อลุงต้าและอาซิงกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ต่างก็มีคนมาคอยประคบประงมนั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าอาซิงชนะในการแข่งขันเขาจะได้เงินเป็นจำนวนมหาศาลพวกเขาจึงคิดว่าน่าจะได้ส่วนแบ่งกันบ้างแต่มันก็มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนั่นก็คืออาเซินอาเซินเตรียมที่จะย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์เขาเก็บของไปพลางและพูดไปพลางเขาพูดให้ทุกคนฟังว่าแต่ก่อนพวกเราอยู่ด้วยกันมันเรียบง่ายและมีความสุขดีและตั้งแต่ที่อาซิงเข้ามาทุกคนก็ต่างไปเอาอกเอาใจอาซิงสนับสนุนให้ใช้ความสามารถในการเล่นพนันแทนที่จะเอาเวลาไปทำมาหากินเหมือนอาเซินแกจะน้อยใจและก็ไม่อยากให้อาซิงเสียคนและยิ่งไปกว่านั้นอาเซินแกไม่พอใจมากที่อาผิงยอมที่จะใช้จุงเบยเพื่อช่วยเหลืออาซิงคืออาเซินแกชอบอาผิงอยู่นั่นแหละแกเลยหึงและเสียใจที่อาผิงต้องยอมทำอะไรขนาดนั้นเพื่อแลกกับเงินอาซิงที่บังเอิญฟังอยู่เขารู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้อาเซินทะเลาะกับอาผิงถึงขั้นไม่สบายใจจนต้องแยกย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ลุงต้าเองก็รู้สึกแย่ที่คอยชักจูงให้อาซิงเล่นแต่การพนันหวังใช้พลังวิเศษของอาซิงเป็นบันไดไปสู่ความร่ำรวยแทนที่จะให้เด็กคนหนึ่งได้หาประสบการณ์แต่เขาดันบงการและใช้หลานเป็นเครื่องมือเมื่อสำนึกได้ในกลางดึกลุงต้าเดินมาหาอาซิงที่ห้องเขานั่งข้างๆเตียงของอาซิงและได้พรรณนาถึงความในใจ ลุงน่ะอยากจนมาตลอดชีวิตลุงแค่อยากให้หลานได้ร่ำรวยมีอนาคตที่ดีเจตนาไม่ได้อยากให้เป็นผีพนันหรอกนะไม่มีเสียงตอบรับจากอาซิงอาซิงไม่อยู่แล้วเขาทิ้งจดหมายไว้หนึ่งฉบับเป็นจดหมายลาเนื้อหาภายในระบุว่าขอโทษที่ทำให้ลุงไม่สบายใจต่อไปนี้จะไม่เล่นการพนันอีกแล้วแล้วไว้พบกันใหม่อาซิงนั่งรอรถไฟที่ชานชาลาเตรียมที่จะกลับบ้านเกิดส่วนอาเซินและอาผิงก็ออกตามหาอาซิงลุงต้าถึงแม้ว่าอยากจะออกตามหาหลานรักแต่เขาก็ทำไม่ได้เขาโดนลูกน้องของเท่าแก่จางคุมตัวเอาไว้และแล้วการแข่งขันพนันนัดชิงแชมป์ก็มาถึงลุงต้าพูดสั่งเสียกับนาลู่เอาไว้ว่าหาคนที่ดีและไม่ใช่ผีพนันเถอะคือนาลู่เนี่ยเธอชอบอาตะอยู่เมื่อพูดจบลุงต้าถูกคุมตัวไปให้เล่นพนันรอบชิงแทนอาซิงเฮียเซินและอาผิงบังเอิญเห็นลูกน้องของเฮียฟงพวกเขาจึงได้สะกดรอยตามจนในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงโกดังแห่งหนึ่งและพบว่าหวีม่งถูกจับตัวเอาไว้ข้างในณสถานที่จัดการแข่งขันประกอบไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่มาจากหลายมุมโลกพวกเขามาเป็นสักขีพยานในการแข่งขันพนันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเซียนพนันทั้งสองฝ่ายได้เข้ามาในงานเสียงปรบมือต้อนรับมากมายกลับมาที่เฮียเซินและอาผิงพวกเขาทั้งคู่ช่วยหวีม่งออกมาจากห้องขังได้สำเร็จแต่ก็ต้องมาเจอกับลูกน้องของเฮียฟงกัวแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาเพียงแค่ครู่เดียวหวีม่งก็จัดการกับลูกน้องได้หมดแต่ก็ยังมีด่านสุดท้ายรออยู่บิลลี่นั่นเองเขามาดักรอที่ทางออกแต่กลายเป็นว่าบิลลี่ไม่คิดจะห้ามหรือทำร้ายหวีม่งแถมยังอาสาที่จะพาไปส่งที่สนามแข่งขันอีกด้วยกลับมาที่การแข่งขันตอนนี้ฝ่ายของเท่าแก่มีปัญหาใหญ่แล้วอาซิงไม่ได้มาเข้าร่วมการแข่งขันคือเท่าแก่ไม่รู้ว่าอาซิงได้กลับบ้านเกิดไปแล้วคืนเป็นแบบนี้ต่อไปจะทำให้แพ้ไปโดยปริยายเขาจะสูญเสียทั้งชื่อเสียงและเงินทองลุงต้าถูกเท่าแก่ขู่ถ้าหากอาซิงมาไม่ทันเวลาการแข่งขันลุงต้าเน่าแน่และในที่สุดเวลาก็ได้หมดลงอาซิงยังไม่ปรากฏตัวออกมาพิธีกรเริ่มประกาศผู้ชนะได้แก่ ทันใดนั้นเองมีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาตัวแทนของไต้หวันมาถึงแล้วอาซิงเดินเข้ามาในงานเขาเปิดตัวอย่างกับเก๋าจริงคำถามมากมายอยู่ในหัวของใครหลายคนพระเอกมันมาได้ยังไงมันกลับบ้านเกิดไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันเท่อะไรขนาดนี้แต่ยังไงซะมันก็ทำให้ลุงต้ารอดตายไปได้ทั้งสองฝ่ายเข้าประจำที่แต่ก่อนเริ่มแข่งขันเฮียฟงเดินมาขอจับมือกับอาซิงเมื่ออาซิงแบมือออกต่างหูของหวีม่งได้ปรากฏใช่แล้วนี่คือคำขู่จากเฮียฟงถ้าหากว่าแกชนะหวีม่งไม่รอดแน่อาซิงไม่ลังเลอะไรทั้งนั้นเขาประกาศขอถอนตัวซึ่งแน่นอนคนในสนามต่างไม่พอใจเป็นอย่างมากพวกเขารอมานานมากแถมยังจะมาถอนตัวอีกอาซิงประกาศอีกครั้งงั้นขอเล่นต่อก็ได้เกมได้เริ่มขึ้นเฮียฟงเปิดด้วย ห้าแสน ส่วนอาซิงเกทับหมดหน้าตักย้ำว่านี่คือเกมแรกต่อมาเกมที่สองอาซิงยังเล่นเหมือนเดิมเขาเทหมดหน้าตักรอบนี้เฮียฟงมีน้ำโห เขาออกอาการไม่นิ่งเหมือนทุกทีและไม่ใช่แค่สองตาจะกี่ตากี่ตาอาซิงเขายังคงเทหมดหน้าตักเฮียฟงไม่กล้าเสี่ยงตามเขาได้แต่หมอบหมอบแล้วก็หมอบการที่อาซิงเล่นแบบนี้มันมีเหตุผลอยู่อาซิงต้องการใช้เงินเยอะเกทับเพื่อกินเงินน้อยเขาต้องการถ่วงเวลาไปเรื่อยๆเมื่อหมดเวลาใครที่ถือเงินมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะเฮียฟงที่เห็นว่าเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆคงไม่รอดแน่ถึงเขาจะกังวลในพลังวิเศษของอาซิงแต่ตานี้เขาเลือกที่จะตามด้วยเงินทั้งหมดที่มีแล้วปรากฏว่าไพ่ของเขาดันออกมาดีซะด้วยซึ่งไพ่ของอาซิงตอนนี้ถือว่าเล็กกว่าเฮียฟงเขาจำเป็นต้องใช้พลังวิเศษเพื่อเปลี่ยนไพ่ของเขาถึงจะเอาชนะได้เขาต้องการเปลี่ยนจากสามเป็นเอชแต่เขาทำไม่ได้อาซิงกังวลเรื่องความปลอดภัยของหวีม่งจนใช้พลังไม่ได้เลยในช่วงที่อาซิงกำลังกดดันถึงขั้นสุดอยู่ๆหวีม่งได้โผล่ออกมาเพียงเท่านี้แหละความมั่นใจของอาซิงได้กลับมาเกินร้อยเขาเพ่งจิตและรวบรวมพลังวิเศษไปที่ไพ่หวังที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นดังปรารถนาเสียงของเฮียฟงที่ตะโกนด้วยความฉุนเฉียวเปิดไพ่ออกมาสิวะผู้ชมต่างส่งเสียงเชียร์อาซิงเอทเอทเอ็ดอาซิงหงายไพ่ตัวเลขบนไพ่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกองเชียร์ต่างพากันหงายหลังเฮียฟงหัวเราะสะใจเขาหงายไพ่อุ้ยตาเถนจากไพ่ที่เรียงกันแต้มใหญ่มันดันกลายเป็นเอ็ดไปเฉยเลยเฮียฟงรู้ดีว่าไพ่ของเขาถูกเปลี่ยนเขาโมโหสติแตกส่วนอาซิงพูดจายั่วยุและทำท่าล้อเลียนจนเฮียยิ่งหัวร้อนหนักขึ้นไปอีกเฮียพยายามจะบอกว่าโดนโกงกรรมการก็พูดว่าใครจะโกงมึงมึงเปิดไพ่อยู่คนเดียวสุดท้ายรปภจึงต้องมาคุมตัวออกไปและผู้ชนะได้แก่อาซิงยอดเซียนอาซิงเดินเข้าไปกอดอาเซินและได้พูดขอบคุณที่ได้เตือนสติตัวเขาจากนั้นอาซิงได้สัญญากับหวีมงว่าจะไม่เล่นการพนันอีกแล้วและเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงและนี่คือคนตัดเซียนเซียนเซียน